อย่าว่ากันนะครับ นี่นะครับผม
แต่ละงวดละงวดก็มีบนหกหกคู่
ครับ
ล่างหกคู่
ครับผม
สำหรับงวดนี้งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองตัวบนมี ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สี่ห้าสี่เจ็ดสี่เก้าตัวเด่นเน้นวงกลมก็มีศูนย์เจ็ดกับศูนย์เก้า สี่เจ็ดแล้วก็สี่เก้านะคะมีเท่านี้
ครับ
เอายิบมองไม้เนี่ยมันบังตัวเลขนะเมื่อนะ
หรือว่า หรือว่า เอฟ ซี มีตัวใดเด็ดๆก็เอาไปใส่ลองเบิ่ง
เนี่ยก็ไปยุ้มตัวเลขอีกคือเก่าเนาะ
เนี่ย ถือตัวเลขอยู่บ่โอ้ยเอา
เออ
พี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อใกล้จะได้เวลาแปดนาทีหรือยังนะครับ
ค่ะ แคปหน้าจอนะคะ
อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องทางเพจน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
งวดนี้สิถูกบ่สิเป็นจังใดนะคะ งวดที่ผ่านมานะ
ครับ
เขาแต่เลขวิ่งเลขตัวจับคู่บ่เขา
ครับสายล่างเขาอยู่
ค่ะ อาจารย์เพิ่นก็เลยว่า